ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม วันนี้เป็นวันอังคารครับผมก็ สวัสดีคุณพี่สมโพธิด้วยที่อยู่จังหวัดตรังนะครับผมที่ทักทายเข้ามาทางเฟซครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมอาจจะจำไม่ได้เนาะก็คุณพ่อที่ทักเข้ามานะทางไลน์เครื่องนั้นนะเบอร์นั้นมันก็ไม่ได้ใช้เน็ตนะ <laughs> ไม่เจอผมต้องมาในไลน์เบอร์นี้นะครับผมเบอร์ 0900289166 ครับผม เดี๋ยววันนี้เก็บมาให้ปุ๋ยชมกันแล้วกันว่าให้ปุ๋ยเร่งดอกที่ ก็เดี๋ยวต้นที่ทำไว้แล้วก็มันจะยกมาให้ดูพรุ่งนี้นะครับผมว่าดอก เป็นยังไงบ้างบานหรือยังครับผมอันนี้ก็ นี่ดอกนะเริ่มมีดอกอันนี้เป็นมาที่ผมแต่งฟอร์มเอาไว้ต้นนี้นี่ ก็จัดระบบรากแล้วก็จัดระบบราก แล้วก็มีการแต่งฟอร์มตัดทิ้งไปบ้างเพื่อให้กิ่งเหลือน้อยแล้วก็เพื่อให้กิ่งโตไวหน่อยแล้วค่อยมาตัดทดกันอีกทีครับผม ให้ปุ๋ยก็ง่ายมาก <laughs> เดี๋ยวคนกี้ ก็กราบขอโทษด้วยนะครับผมหากวันไหนคำพูดไม่สุภาพเนาะคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณลุงก็กราบขอโทษด้วยนะครับผมนะครับผมเนาะเดี๋ยวมาดูเพชรบานานก่อนนะอันนี้ไม่ไปไหนเลยเนาะอยู่ที่เดิมขยับไม่ได้เลย อันนี้ราคาส่งอยู่ที่อันนี้ไม้แบบนี้ราคาส่งอยู่ที่300นะอันนี้ต้นที่หนึ่ง350 บาทนะครับผมอันนี้ต้นที่หนึ่งนะ สวยนะไม้ต้นที่หนึ่งนี่ดูสวยนะ จะสวยกว่าเพื่อน ต้นที่สองก็เนี่ยใบได้มากสวยมากเลยเอกลักษณ์ทางใบดูนะผมทางใบแต่ต้นได้หมดละได้หมดเลยเอกลักษณ์ทางใบยาวมันเลยนะครับผม ต้นที่สองก็มีความสวยโดดเด่นไม่แพ้กับต้นที่หนึ่งนะราคาเดียวกัน350 บาทครับผม ต้นที่สามต้นนี้กิ่งจะน้อยหน่อยแต่ต้นนี้ใบจะสวยมาก จะใบจะสวยกว่าเพื่อนอีกต้นนี้นะต้นนี้ก็ไม้ฟอร์มนี้นะประมาณนี้นะก็กิ่งเมียมก็สูงได้ประมาณนี้แหละประมาณนี้นะอันนี้กิ่งเมียมเขา ก็ต้นขนาดนี้นะขนาดนี้นะขนาดนี้นะผม350ราคาส่งเป็นไม้เกี่ยวจากก้นแม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูไม้สีบ้างไม้สีนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ทำไม้สีทำทุกอย่างก็ดอกเครื่องเพิ่งมานะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคาร์เนชั่นหรือว่าม่วงคำนะไม่รู้เลยนะ ประมาณนี้นะเลือกจะเป็น จะเป็นแดงก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าจะเป็น ไอ้แดงจากพัดก็ไม่ทราบได้ใบเหมือนกันดีๆเลย อีกตัวนี้ก็ ก็ช่อดอกเริ่มมานะดูยากมาก อันนี้ไม้ขนาดโตแล้วนะขนาดโตแล้ว คู่นี้ราคาส่ง300 บาทนะคู่นี้หากท่านไหนชอบเป็นไม้ที่กิ่งสวยนะอันนี้ตัวนี้ผมตัดแล้วตัดให้ทดกิ่งให้ก็มีกิ่งยื่นมาก็ได้มาทั้งหมด7กิ่งต้นนี้ตัดทดให้แล้วแต่ต้นนี้ยังไม่ตัดนะต้นนี้ยังไม่ตัด ก็สองต้นนี้ส่งที่300นะคุณพี่หากคุณพี่ท่านไหนชอบก็ ขอบพระคุณมากที่สุดนะครับผมหากจะช่วยเหลือผมก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวมาให้ปุ๋ยชมกันวันนี้มือสะอาดนะล้างมือแล้วตัดเล็บด้วยเห็นไหม ล้างมือด้วยนะวันนี้นะล้างมือด้วย อันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยเร่งดอกนะสำหรับเร่งดอกที่ชมตัวนี้จริงๆเราต้องใส่ไปตอนที่เราเปลี่ยนดินก็ได้แต่ว่ามันเป็นปุ๋ยชีวภาพ มันจะเป็นเม็ดที่ละลายชาร์จละลายไวด้วยเอาแล้วทียังไงเนี่ย อันนี้ให้อย่างนี้ได้เลยนะ อย่างนี้ได้เลยอันนี้มาให้มีดอกนะจะมีปัญหาไหมสำหรับไม้ที่ออกดอกมาจะใส่ให้ดูนะเดี๋ยวก็ค่อยมาถ่ายให้ดูก็แล้วกันอันนี้เป็นแดงงูซับต้นนี้นะ เดี๋ยวได้มาใส่ให้ดู ก็ไม่ค่อยมีไม้สวยทำไว้นะก็ส่วนมากต้นไหนสวยก็ปล่อยไปแล้วก็อยากเอาไว้บ้าง ก็อยากเอาทำให้ดูนั่นแหละ มันจะอย่างนี้นะต้องใส่อย่างนี้แหละเข้าใจนะเข้าใจนะคุณพี่โอเคโรยไม่ต้องไปประมาณนะประมาณ หนึ่งต้นนี้ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะก็แล้วกันนะประมาณนี้อันนี้ผมโรยไปแล้ว นะเป็นเม็ดปุ๋ยแบบนี้แล้วเราก็รดน้ำตามปกตินะครับผมอันนี้คือช่อที่ยังไม่ออกดอกก็มีนะ พอจะมาใส่ดูว่าช่อที่มีดอกแล้วจะมีปัญหาไหมแต่ว่าช่อนี้ทำไมไม่สมบูรณ์จังดอกนี้ มีปัญหาแล้วนี่ ไม่สมบูรณ์เอาทิ้งไปเลยเพราะว่าจะมีแมลงมาฉี่ใส่เนี่ยไม่สมบูรณ์เอาทิ้งไปเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวขายหน้านะ อันนี้ก็เช่นกันเราต้องมาใส่ปุ๋ยเช่นกัน แต่ว่ามันใส่ไม่ได้หรอกเนาะมันถ่ายยากใส่ได้ต้นเดียวนี่แหละได้ไหมได้ไหมเอ่ย ได้ อันนี้เป็นปุ๋ยเร่งดอกนะปุ๋ยตัวนี้เร่งดอก เร่งดอก เป็นดอกไม้ทั่วไปนั่นแหละนะเราบอกยุคใช้ไม่มีตัวไหนตายตัวนะว่าต้องใช้กับตัวนั้นตัวนี้กับชวนชมอะไรก็ไม่ หรอกผมก็ใช้มาหลายตัวแล้วเราที่มันเหมาะสมกับไม้เราก็แล้วกัน ก็เหมาะสมกับราคาด้วยพอไปพอมานะพอไปได้ เห็นไหมประมาณนี้นะเดี๋ยวไปนั่งเล่นแป๊บหนึ่งครับผมคุณพี่เหนื่อยนะเหนื่อย อ๋อเดี๋ยวผมลืมไปก็มีข้าวสารก็ขอบคุณคุณแม่ที่สั่งข้าวสารกันมาด้วยอันนี้เป็นข้าวสารเป็นข้าวหอมมะลิบรรจุในกล่องละ5 กิโลกรัมนะครับผม ราคาส่งเบ็ดเสร็จอยู่ที่250 บาทอันนี้ไม่ได้ข้าวนะ อันนี้เป็นไม่ได้ข้าว ก็ไม่โฟกัสให้นะ จะเป็นไม่ได้ข้าวแบบนี้แต่เป็นข้าวนาปีนะเป็นข้าวหอมมะลิข้าวนาปีนะครับผม ก็ หากลองจะลองไปหุงดูไหมคุณพี่นะเอาไปหุงดูเผื่ออยากใจดีอยากจะลองช่วยเหลือผมดูนะก็ขอบพระคุณมากที่สุดนะครับผม5 กิโลกรัม250 บาทราคาส่งถึงบ้านเลยครับผมถึงครัวเลยถึงเข้าในครัวเลยนะ <laughs> โอเคชุดนี้ก็ไม้โตแล้วนะไม้โตอันนี้ไม้ความสวยนะ จริงๆตัวนี้จะสวยมากเวลาออกดอกอันนี้ก็300เองนะ เนี่ยสองต้นนี้ราคา300เองก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าพูดตรงๆอ่ะมันก็ไม่กี่ตังค์หรอก ก็ค่าส่งก็กินไปแล้ว ร่วมร้อยแล้วนะรวมค่าส่งค่ากล่องก็ร่วมร้อยแล้วแหละมันก็ มาเข้าใจนะเข้าใจนะว่าไม่กี่ตังค์เองนะถ้าจะช่วยรับไปก็ขอบคุณ อันนี้ก็350ตัวละ350ราคาส่งเพราะเพชรนาจะราคาที่สูงนะเพราะเกรดไม้เขาประมาณนั้น เดี๋ยวไปนั่ง ที่ห้องผมแป๊บนึงครับผม
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you.
ครับผมก็ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็เป็นไงครับผมก็เอาไม้ให้ดูแล้วเนาะชอบตัวไหนบ้างก็มีไม้สีสองต้นแล้วก็มีเพชรบรรณานด้วยก็มีข้าวสารด้วยนะคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงก็คุณพ่อคุณแม่ด้วย ก็ขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับผมที่ให้กำลังใจผมมาทางไลน์ขอบพระคุณมากหากคำไหมวันไหนที่ผมหงุดหงิดอาจจะเหนื่อยกับการทำงานแล้วก็ซีเรียสหน่อยๆก็ กราบขอโทษด้วยหากวันไหนที่พูดออกมาไม่ดีไม่เพราะหูนะคุณพี่นะคุณนะคุณป้าคุณลุงด้วย ก็เสร็จงานก็เลยมาถ่ายงานเองก็มาทำงานต่อครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้กำลังใจที่เข้ามาช่วยเหลือที่ เข้ามาทาง ไลน์นะครับผมก็มีคอมเมนต์มาก็ยังต่อหมดอูอะไรเข้าตาผมเนี่ย <laughs> อู้ยเต็มตาเลย แมลง โอเคนะโอ้โหเริ่ม ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะผมขอบพระคุณมากขอบพระคุณที่สุดนะครับผม แล้ววันนี้ก็ ประมาณนี้นะแค่นี้ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกวันนะครับผมก็มาทุกวันทุกวันนะถึงจะ ไม่มีท่านไหนดูรับชมก็ยังอยากจะมาเนาะก็พยายามต้องมานะต้องมานะโอเค ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดนะครับผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีเลยนะครับผมสวัสดีครับ